สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วค่ะ พอดีหน่อยซื้อขนมจากเพื่อนนะคะ เพื่อนโรสเขามาส่งเมื่อกี้หน่อยก็จะมารีวิวให้ดูว่ามีไส้อะไรบ้างนะ หน่อยสั่งไปเป็นสามสี่ไส้ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจ คิดว่าน่าจะเป็นมันนะคะ อันนี้ มีทั้งหมดสามกล่องค่ะ สามกล่องนี้ก็20 ดอลนะ คิดว่านี้10อันนี้กล่องละ5นะคะ เดี๋ยวมาดูไส้ต่อไปจ้ะใครสนใจก็สั่งค่ะแซ่บจ้ะ นี่ก็ประมาณอ้าวนี่ใส่หยังใส่มันนะคะค่ะมันม่วง โอเคหน่อยคงจะบ่เปิดทุกใส่เนาะ เดี๋ยวจังไดจะไปกินกันนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะบาย